จาก EP ก่อนหน้าที่จบท้ายด้วยข้อ 4 งั้นเรามาต่อกันเลยครับ 5. จงเลือกความคิดของตัวเอง คุณต้องไม่เชื่อแน่ ว่าความคิดของตัวเองมีพลังอำนาจมหาศาลแค่ไหน หากคุณรู้แล้วล่ะก็ คุณจะพยายามทำให้ตัวเองคิดบวกอยู่เสมอ คนที่คิดบวกไม่ได้เป็นคนที่เพ้อฝัน คนที่คิดบวกเป็นคนที่มองโลกตามความเป็นจริง ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ เพื่อที่จะลงมือทำอย่างดีที่สุด 6. ความเชื่อของคุณคืออะไร โรเบิร์ต ดิล นักเขียนชื่อดัง ได้ให้คำจำกัดความของ ความเชื่อ ว่าเป็นการตัดสินและการประเมินผลเกี่ยวกับตัวเรา คนอื่น และสิ่งรอบตัว ความเชื่อเป็นความคิดที่มีแบบแผน เปลี่ยนแปลงได้ยาก เมื่อคนเราเชื่อในบางสิ่งบางอย่างว่าเป็นความจริง ซึ่งอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้ เขาก็จะทำตามในสิ่งที่เขาเชื่อ แถมคอยเก็บข้อมูลมาพิสูจน์ ว่าสิ่งที่เขาเชื่อเป็นความจริง ทั้งที่อาจไม่เป็นความจริงก็ได้ เราทุกคนมองโลกผ่านเลนส์ความเชื่อของตัวเอง ความเชื่อของคุณมีอิทธิพลต่ออารมณ์ของคุณ อารมณ์ของคุณจะส่งผลต่อการกระทำของคุณ และการกระทำของคุณจะเกิดผลลัพธ์ในท้ายที่สุด ผมอยากให้คุณเข้าใจว่า ไม่มีใครสามารถฝังความเชื่อให้คุณได้ หากคุณไม่ยินยอม คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ด่านสุดท้ายคือคุณเองที่ตัดสินใจ 7. ความสำคัญของทัศนคติในตัวคุณ ทัศนคติของคุณเป็นสิ่งที่สำคัญต่อความสุขในชีวิต มุมมองที่คุณมีต่อสิ่งแวดล้อมภายนอก จะบ่งบอกถึงทัศนคติของคุณ ถึงแม้ว่าสิ่งแวดล้อมจะแย่แค่ไหนก็ตาม คุณสามารถเลือกตอบสนองต่อสิ่งนั้นๆ ให้มีทิศทางบวกหรือลบก็ได้ คุณสามารถเลือกได้ ผมขอถาม คุณรู้สึกอย่างไรหากเพื่อร่วมงานทำผิดพลาดอยู่บ่อยครั้ง คุณรู้สึกอย่างไรหากตัวคุณเองผิดพลาดบ่อยครั้ง คุณรู้สึกอย่างไรหากคุณไม่กล้าขอความช่วยเหลือ ในขณะที่ตัวเองกำลังเจอปัญหา สิ่งที่คุณเลือกตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆ บ่งบอกถึงทัศนคติ 8. ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เลือกจะมอง ไม่มีสิ่งใดดีหรือแย่ มีแต่คุณที่คิดเอาเอง ยิ่งคุณคลุกอยู่กับปัญหา อยู่ใกล้กับปัญหามากเพียงใด คุณยิ่งมองปัญหาไม่ออก บางทีการถอยออกไปมองจากมุมกว้าง อาจทำให้คุณเข้าใจปัญหามากขึ้น เข้าใจอารมณ์ของตัวเองมากขึ้น และที่สำคัญ คุณจะเห็นประเด็นสำคัญของปัญหา ในเรื่องร้ายๆมักมีเรื่องดีซ่อนอยู่เสมอ ขึ้นอยู่กับว่าคุณค้นหามันหรือเปล่า ถ้าคุณมีนิสัยชอบค้นหามุมดีในทุกเหตุการณ์ได้ละก็ ชีวิตของคุณจะมีคุณภาพมากขึ้นอย่างที่ไม่น่าเชื่อเลยทีเดียว 9. จงอดทนและอย่าล้มเลิกเด็ดขาด ก่อนที่คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคในเส้นทางแห่งชีวิตเป็นเรื่องปกติ ถ้าชีวิตยังไม่สมหวังตามแผนที่คุณได้คาดการเอาไว้ จงมองว่ามันเป็นเพียงบทเรียนที่ช่วยให้คุณเก่งขึ้น คุณต้องยืนหยัดต่อสู้เพื่อเป้าหมาย อย่าละทิ้งเป้าหมายง่ายดายเพียงเพราะเจอลูกระนาด และขอบคุณที่ฟังจนจบ กดติดตามผมไว้เพื่อหากคุณต้องการพัฒนาตัวเอง